คือผมยังไม่เคยเห็น Macan ไหนที่แบบออปชันมันเต็มล้นขนาดนี้ การที่มีเบาะเย็นเนี่ยช่วยได้ ซึ่งน้อยคันอ่ะผมแทบไม่เคยเห็นเลยใน Macan คันอื่น แต่คันนี้มีนะ คือนับถือใจคน config จริงๆแบบ สวัสดีครับแชมป์นะครับจาก ChampEarth Motors เหมือนเดิมวันนี้ครับสั้นๆ Porsche Macan นะครับคันที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมต้องเกริ่นก่อนว่ามันคือรถที่ค่อนข้างพิเศษ เพราะว่ามันคือ Porsche Macan S Diesel นะครับซึ่งมีจำนวนน้อยมากในไทย ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยที่ไปที่มาของมันเป็นไง และตัวรถเองเนี่ยมีข้อดีข้อเด่นขนาดไหน เพราะคันนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นรถที่ค่อนข้างอายุอานามเยอะแล้วเนาะเพราะว่ารถคันนี้คือตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ เก้า ปี แล้วไอ้แชมป์มันจะมาพูดถึงรถ เก้า ปีทำไม จะมาเล่าให้ฟังทำไมเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ แต่เราก็ต้องขายของแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าตัวผมเองอ่ะพยายามหาข้อมูลเรื่องที่ไปที่มาหรือว่า story ของรถ Macan อ่ะแล้วก็พบว่าในไทย YouTube เนี่ยยังมีน้อยมากก็เลยตัวเนี้ยจะมาพูดให้ฟังครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอ่าอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงผมก่อนที่จะเข้าเรื่องรถคันนี้นะครับก็คือ story ของเขาแน่นอนว่าทุกคนรู้จักแบรนด์ Porsche นะครับก็เป็นแบรนด์รถที่แบบเฮ้ยมี brand value มากที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลกแหละแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ success มาก แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะ success มาไกลขนาดนี้เนี่ยเขาเคยเกือบเกือบแบบเกือบล้มลุกคลุกคลานพอสมควร เพราะสมัยนั้นรถ Porsche เนี่ยมันมันมีรุ่นน้อยเนาะมี เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างเดียวอ่ะซึ่งต่อมาในปี สองพันสอง เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัว Cayenne ไป ซึ่ง Cayenne ก็คือรถ เอส ยู วี ที่เป็นรุ่นพี่ของเจ้านี่ก็คือ Cayenne คือคันใหญ่ Macan คือรุ่นเล็กเนาะอ่ะทีนี้ Cayenne เนี่ยเปิดตัวมาในปี สองพันสอง และ Porsche ก็ประสบความสำเร็จมาก ขายดีมากขายจนอ่ะเรียกว่าพอปี สองพันสิบ ก็เขาก็พยายามที่แบบเฮ้ยรู้แหละว่าพอแบบขายรถแบบเฮ้ย mass ปุ๊บมันขายได้เยอะ volume มันเยอะกำไรมันดี ก็เลยจะทำ เอส ยู วี รุ่นเล็กออกมาเพื่อขายให้มากขึ้นอีกนะครับ และนั่นก็คือที่ไปที่มาของโปรเจกต์ Macan ซึ่งใช้ชื่อตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย codename ของโปรเจกต์เขาอะชื่อว่า Cajun อ่าน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ Cayenne ตัวเล็ก C A J U N Cajun นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยได้มาเปลี่ยนชื่อเป็น Porsche Macan ซึ่ง Macan เนี่ยในภาษาอินโดนีเซียเนี่ยแปลว่าเสือ เอ้ยเท่นะอ่า Porsche เสือ เสือน้อยเป็นเสือน้อยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยได้สตาร์ทในปี สองพันสิบ แล้วก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่แบบสู่สายตาชาวโลกจริงๆเนี่ยตอนปี สองพันสิบสาม นะครับที่โตเกียวมอเตอร์โชว์แล้วก็ที่ลอสแอนเจลิสนะครับซึ่งอ่ะพอเปิดมาตัวมาปุ๊บ มันก็ขายค่อนข้างดีแหละว่ากันตามตรง แล้วก็รถ Macan เนี่ยใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Audi คิว ไฟว์ หรือว่า คิว ห้า นั่นเองนะครับ โดยที่เอาง่ายๆว่าแกนหลักของเขาอ่ะมันคือ คิว ห้า แต่ว่ามันเป็น คิว ห้า ที่มันถูกปรับแปลงเยอะมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างมิติตัวถัง Macan เองครับ ด้วยไซส์รถมันเป็น SUV ขนาดกลางเนาะคือไซส์ที่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็น คิว ห้า เลย เพราะว่าแน่นอนมันใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน โดยที่มันปูดออกจาก คิว ห้า ไซส์ คิว ห้า ปกติอะมาข้างละ สี่ เซนเอาง่ายๆ ข้างละนิดข้างละหน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบใน segment ใกล้กันเนี่ยก็คือ SUV ขนาดกลางของอย่างแบรนด์หรูบ้านเราก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม กับ จี แอล ซี Macan เนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเป็นตัวเลขเลย โอเค ทีเนี้ยพอเปิดตัวในโตเกียวมอเตอร์โชว์แล้วก็นิวยอร์กปุ๊บเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ขายจริงปี สองพันสิบสี่ Macan เนี่ยก็ success มาก ๆ โดยที่เอาง่าย ๆ ว่าในช่วง สี่ ปีแรกที่เขาเปิดตัวนะครับ มันทำยอดขายไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จอะประมาณ สามแสนห้าหมื่น คัน โดยที่ขายในจีนอย่างเดียวอ่ะแสนห้าหมื่นคัน คือเอาง่ายๆ คนจีนชอบนะ <laughs> รถรถแบบกลายเป็นว่าคันนี้ขายดีมากในจีนนะครับ แล้วก็ตลาดตลาดทั่วโลกก็คือ volume ที่เหลือ โดยที่ตอนเปิดตัวเนี่ยครับ Macan เนี่ยเปิดตัวมา สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือ Macan S ตัวเบนซินก่อน แล้วก็ Macan Turbo นะครับ แต่ต่อมาก็ได้มีการแตกรุ่นย่อยออกเป็นหลายรุ่น โดยที่มันก็จะมีตัว base model ด้วย ก็คือตัวหลักๆ เลยที่เราเห็นกันได้เยอะบ้านเราก็จะเป็น base model คือตัว สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน Macan ที่ไม่ใช่ S นะครับ และต่อมาก็มีตัว จี ที เอส ก็คือตัวที่แรงสุดของเขา และ Macan S Diesel ก็คือคันที่เราเห็นอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า Macan S Diesel เนี่ยเป็นอะไรที่มันหาค่อนข้างยากนะในบ้านเรา เพราะว่าแน่นอนว่ามันแพง แล้วก็บวกกับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แบรนด์ Porsche เนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะไม่ทำรถดีเซลแล้ว ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนาะอันนั้นท้ายที่สุดมันแล้วแต่เขาอะแต่ว่าจะบอกก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไป เราไม่ได้เห็นรถ Porsche ดีเซลอีกแล้ว ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันก็เป็นเรื่องที่แอบน่าเสียดายมากนะ เพราะว่ารถดีเซลเครื่อง หก สูบเทอร์โบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโห เอาว่ามันขับมันอะคือด้วยความที่เครื่องมันใหญ่กำลังมันเยอะแล้วดีเซลมันแรงบิดมหาศาล แล้วมันประหยัดน้ำมัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปดูในแบบไอ้เว็บบอร์ดต่างๆของฝรั่งอะไรเงี้ย คนจะพูดถึง Macan S Diesel เนี่ยเยอะในแง่ของพละกำลังที่เป็นแรงบิดสูงในรอบต่ำแล้วก็มันประหยัดน้ำมันมาก มันวิ่งวิ่งแบบผมเชื่อว่า Macan S มันมีทั้งเบนซินทั้งดีเซลเนาะเขาก็จะเสียงแตกเป็นสองทางเบนซินอาจจะได้เสียงเครื่องที่smooth กว่าอ่าแต่ว่ากินน้ำมันกว่า พอสมควรดีเซลมันอาจจะได้แรงบิดที่หวือหวา เพราะว่าจริงๆ ถ้าเทียบกันตัวเลขเนี่ยครับ Macan S เนี่ยเบนซินเนี่ยจะมีอัตราเร่งที่เร็วกว่าดีเซล แต่ว่าดีเซลอะโอเคมันประหยัดกว่าแน่นอน แล้วก็คนจะเขียนว่าฝรั่งเขาจะรีวิวหรือว่าให้feedback บอกว่า Macan S เบนซินเร็วกว่า แต่ Macan S ดีเซลรู้สึกเร็วกว่าอ่าเพราะมันให้torque สูงในรอบต่ำเนาะอ่ะโอเค anyway ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มาก็จะไม่มีดีเซลแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็น Macan S Diesel เนี่ยแค่ในตั้งแต่ปีประมาณถ้าเอาเข้าในไทยนะครับ Macan ก็คือตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันสิบเก้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็โอเค งานออกแบบของ Macan เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ได้มาจากรุ่นพี่เต็มๆ ที่เป็น Cayenne นะครับ ทีนี้ Cayenne เป็น full size SUV Macan เนี่ยมันจะออกแนวมันเป็น SUV แหละ ยังไงก็เป็น SUV เต็มตัวแน่นอน เป็นกึ่งกึ่ง crossover นิดนึง แต่ว่า point คือ Macan อ่ะเขาอยากทำให้มัน feel sporty กว่า Cayenne เพราะ Cayenne มันจะเน้นไป way สบายเลย เพราะดูได้จากอย่าง Cayenne เนี่ย เกียร์ที่เขาให้ใน Cayenne มาครับจะเป็นเกียร์แปด speed Tronic เนาะซึ่งพอเป็น Macan เนี่ยจะยังเป็นเกียร์ พี ดี เค เจ็ด speed อ่าซึ่งมันได้ feel สปอร์ตกว่า เพราะแน่นอนว่าพวก เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือ Cayman อะไรพวกนี้เขาจะใช้เกียร์ พี ดี เค นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของรถ Porsche Macan รุ่นนี้นะครับ มันคือผมผมต้องบอกว่า Porsche Macan Generation เนี่ยเป็น generation ที่มีอายุการตลาดยาวนานมาก ๆ ที่สุดรุ่นหนึ่งของ Porsche นะ เพราะว่ามันยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว <laughs> ซึ่งรถเนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมซึ่งตั้งแต่เปิดตัว สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็คือระยะเวลา ห้า ปีก่อนนะ อันนั้นคือครึ่งแรกก่อน ครึ่งแรกตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวจุดหนึ่งที่มีอายุการตลาดอยู่ ห้า ปีนะครับ พอพ้น ห้า ปีปุ๊บ Porsche ทำการเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อย หรือบางคนเรียก facelift บางคนเรียก minor change อ่าหรือแฟนๆ Porsche บางคนเขาเรียกว่าจุดสองอ่ะตัวเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นตัวจุดหนึ่งไปโดยปริยาย พอ ห้า ปีผ่านไปปี สองพันสิบเก้า ปุ๊บเขาเปลี่ยนเป็นตัวจุดสองแล้วก็มันเป็น period ที่ตรงกับที่ว่า Porsche เลิกขายเครื่องดีเซล เพราะฉะนั้นตัวจุดสองของ Macan เนี่ยที่เป็นไฟท้ายแถบเดียวยาวเนี่ยครับ โดยที่ไม่แบ่งลูกเนาะ ถ้าตัวจุดหนึ่งจะเป็นไฟแบ่งลูกอยู่อ่ะถ้าเป็นไฟแถบยาวเราจะไม่ได้เห็น Macan S ดีเซลแล้วนะครับ และอีกครั้งหนึ่งก็คือมันจะเป็นเรียกได้ว่าจะเรียกว่าจุดสามก็ไม่เชิง แต่บางคนก็เรียกว่าอย่างนั้นนะอ่ะก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม Porsche Macan ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น generation ที่สองเนาะก็คือโฉมปัจจุบันเนี่ยที่เปิดตัวไปแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่จุดสามเนี่ยเปลี่ยนอีกเล็กน้อยก็คือเปลี่ยนหน้าจอภายในเล็กน้อยเปลี่ยน interface ใหม่ add นู่น add นี่เพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่งหน้าทาปากอ่ะแต่ใจความสำคัญสลักสำคัญก็คือ Macan น่ะอายุการตลาดอ่ะสิบ ปีแล้วผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดรถที่มันไม่ดีจริงอ่ะอายุการตลาดมันจะไม่ยาวขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยมันคือดีละอ่ะทีนี้มาถึงข้อมูลของรถคันนี้บ้าง เราพูดเกริ่นๆกันมาแล้วนะนั่นคือเรื่องราวของ Macan หรือว่าเจ้าเสือน้อยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้รถคันนี้มันค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่าคันที่เราเห็นอยู่ครับมันคือ Macan S Diesel แล้วก็คันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าเป็น Porsche Macan ที่ออปชันเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น เพราะส่วนใหญ่อะ Porsche Macan ถ้าเกิดในประเทศไทยนะ ที่เอาเข้ามาโดย เอ เอส ออปชันก็จะบางๆหน่อย คือเป็นตัว base model อะเอาง่ายๆว่า base model อะเราสังเกตได้เลยจากตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหนังสลับผ้าอ่าแล้วก็เป็นเครื่อง สองพัน อันนั้นคือ base model จะมาออปชันน้อย แต่คันเนี้ยมันเป็นรถพูดตรงๆ มันเป็นรถ grey คือเป็นผู้นำเข้าอิสระนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ติ๊กออปชันมาแบบครบที่สุดใน Macan เท่าที่ผมเคยเห็น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน detail แต่ละอย่างว่าเฮ้ย Macan ที่ออปชันครบๆเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็ณตอนนี้อะตอนถ่ายคลิปแบบสิ้นปี ยี่สิบสี่ เนาะแต่เดี๋ยวคลิป on จริงน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยรถ Macan ที่อายุแบบ คันนี้ก็ แปด ปีอ่ะยังน่าใช้อยู่ไหมไปไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของคำว่า Macan S กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ เพราะอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันคือ Macan S เนี่ยมีจำนวนน้อยมากในไทยเนาะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ลิตรอ่ะเจ้าเครื่องยนต์หัวใจของ Macan S Diesel คันนี้ก็คือเครื่องดีเซลขนาด สาม ลิตร เป็น วี หก Turbo นะครับ ซึ่งมัน generate แรงม้าได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่สูงสุดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร คือมันแรงอ่ะ เอาง่ายๆ แล้วก็รถคันนี้ตัวเลขศูนย์ถึงร้อยของเขา ถ้าคันที่มีแพ็กเกจ Sport Chrono นะครับ มันจะทำศูนย์ถึงร้อยได้แค่ภายใน หกจุดสาม วินาทีเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นรถที่มีกำลังอ่ะ มันแรงอ่ะ แล้วผมบอกเลยว่ามันขับสนุกกว่าตัว สอง ลิตรมาก เพราะว่าผมเคยเคยเอาตัว สอง ลิตรไปขับเที่ยว แล้วก็เอาตัวเนี้ยคือคนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็คืออย่างแรกของเขา ที่มันก็ไม่ใช่ออปชันหรอก แต่มันคือหัวใจ อ่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนที่เหลือกัน ลองดูแค่ออปชันข้างหน้าก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือไฟหน้าเขา ณ ตอนนั้นไฟตัวท็อปของ Porsche ยังไม่มี Matrix นะ อันนี้ก็จะเป็น พี ดี แอล S Plus นะครับ หรือว่าไฟหน้าตัวท็อปในยุคนั้นนั่นเอง ก็คือไฟที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มี cornering light ไฟเลี้ยวตามนู้นนี้ ไฟปรับตามองศาพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือไฟหน้าตัวท็อปในยุคนั้นละ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยที่ผมชอบที่สุด อ่า มันก็คือเจ้านี่ครับ นี่ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ใช่กล้องนะ เออ คันนี้ยังไม่มีกล้องรอบคัน เป็นกล้องถอยหลังนะ แต่ว่าเจ้ากลมๆตรงนี้มันก็คือเรดาร์นะครับ นั่นก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเอง เอ ซี ซี นะครับ ซึ่งคันนี้สั่งมาด้วย ซึ่งออปชันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ถูกนะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Lane Keeping Assist ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ นอกจากไฟหน้า Adaptive Cruise Control แล้ว ถ้าเรามาดูอ่ะ อย่างพวกกริลพวกนี้ อันนี้เล็กน้อย ชุดแต่งเขาจะเป็นงานคาร์บอนมาทั้งคันเลยนะครับ ข้างๆด้วยอะไรด้วย แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยนั่นคือคือล้ออันสวยงามนี่เองนะครับ ซึ่งอ่ะอย่างตัวผมเองอ่ะผมจะมี list <laughs> ใช้คำว่าล้อที่ชอบใน Porsche Macan อ่ะสักประมาณ สองสาม ลาย แต่เนี้ยคือหนึ่งในนั้น มันก็คือลาย เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ ก็คือสั่งมาให้ด้วยเลยนะครับ แล้วพอเรามาดูข้างๆอ่ะตรงนี้ก็จะมีแบชนะที่เขียนว่าดีเซล แล้วบวกกับคันนี้ก็จะสั่ง keyless entry มาด้วย ก็คือเป็นถ้าเรามีกุญแจก็คือจับเพื่อปลดล็อก แล้วก็แปะเพื่อล็อกได้เลยทั้งสี่บานนะครับ เมื่อก่อนก็อันนี้ก็คือเป็นออปชันนะที่ต้องสั่งอ่ะแล้วก็หลังคาเออนี่อ่ะพูดถึงตรงนี้เลยแล้วกันคันนี้มีหลังคาแก้วมาให้นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าออปชันข้างนอกอ่ะมันคือคือเต็มได้ประมาณเท่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูมุมข้างหลังกันว่าเฮ้ย Macan เป็นไงไปและนี่ก็คือด้านหลังของ Porsche Macan คันนี้นะครับอย่างแรกที่เราเห็นเด่นเป็นสง่าเลย <laughs> คือโลโก้ Porsche และเขียนว่า Macan S นะครับคันนี้คือตัว S นะรู้ไว้เลยว่าแรงนะอ่ะทีนี้ชุดแต่งอย่างที่เมื่อสักครู่บอกว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นงานคาร์บอนทั้งคันนะครับหางหลังตรงนี้wing หลังที่เสริมมาก็จะเป็นงานคาร์บอน แล้วก็ diffuser ตรงนี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนด้วยนะครับนี่สวยงามตามท้องเรื่องเลย แล้วก็ที่สำคัญท่อไอเสียของ Macan ถ้าเป็นตัว S ก็จะมี สี่ ท่อและออกจริงทั้ง สี่ ท่อนะครับ ด้านหลังมีกล้องถอยหลังและมีเซ็นเซอร์ให้นะ เซ็นเซอร์จะเป็นหน้าหลังรอบคันอ่ะทีนี้มากันที่ฝาท้าย ฝาท้ายคันนี้อ่า ใช้คำว่าฝาท้ายของ Porsche Macan เนี่ยครับ เวลาเปิดก็คือกดตรงที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับ อันนี้น่ารักดีอ่ะพอเปิดออกมาเราก็จะพบกับที่เก็บของที่ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เบาะท้ายอ่ะแน่นอนว่ามันก็พับได้มันก็ขนของได้เยอะ แต่ทีนี้อีกหนึ่ง option เอาไปอีกหนึ่งเลย ก่อนจากด้านหลังก็คือตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มที่กดเพื่อเพิ่มระดับความสูง หรือลดระดับความสูงของของรถยนต์ เพื่อเวลาโหลดของจะได้โหลดง่าย เพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Air Suspension แบบ Auto Self Leveling นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราแบกน้ำหนักเกินหรืออะไรเกิน ถ้ารถปกติถ้าเราใส่น้ำหนักเยอะท้ายมันจะยุบใช่ไหมอันนี้มันจะแก้ให้ให้เป็นขนานกับพื้นโดยอัตโนมัติ คันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างถุงลมด้วยนะครับ ที่สั่งมาเป็นพิเศษอ่ะแล้วฝาท้ายไฟฟ้าเวลากดปิดก็ตรงนี้ ไปประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในรถกัน และนี่ก็คือภายในของ Macan นะครับ เป็นไงพอเข้ามาปุ๊บสิ่งที่เราเห็นเด่นสง่าที่สุดก็คือสีเบาะนะครับ แน่นอนว่ารถคันนี้สั่งเบาะที่เป็นตัว Exclusive Nappa ของ Porsche มานะครับ ก็คือตัวแพงสุดของเขา แล้วก็หุ้มสีแดงตรงนี้เป็น Two Tone นะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายแดง แล้วนอกจากเบาะที่มันสวยงามและ Material สัมผัสเอออย่างหนึ่งที่ผมชอบจริงๆเกี่ยวกับ Porsche คือผมมาชอบผิวสัมผัสหนังของ Porsche มากที่สั่งพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าพวกตัวแผงคอนโซลนะเอออันนี้มันสัมผัสดีจริง มันสัมผัสเรารู้ว่าเบาะมันหนังมันแพงอ่ะอ่ะทีนี้คันนี้จะมาพร้อมกับออปชันเบาะที่เป็น สิบแปด way ด้วยนะครับ นั่นคือออปชันที่สูงสุดของตัวเบาะของ Porsche ที่สั่งได้แล้ว ก็คือปรับทิศทางได้โคตรเยอะขนาดอ่ะเจ้าตัวนี้ว่าจะปรับแบบบีบรัดเท่าไหร่ตรงปีกเบาะว่าจะปีบบีบรัดยังไงอะไรยังไง คือเบาะเนี่ยเป็นเบาะที่เต็มที่สุดที่เท่าที่จะมีใน Porsche Macan แล้วนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้สั่งเบาะอุ่นเบาะร้อนมาด้วยนะครับ เอ้ยเบาะอุ่นและเบาะเย็นมาด้วย <laughs> ไม่ไม่อุ่นและร้อนอ่ะซึ่งที่ปรับก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็จะน้อยคันที่สั่ง ซึ่งผมอะชอบเบาะเย็น เพราะว่าอ่าการที่แบบบางทีเราอยู่ข้างนอกเนาะทำงานมาประเทศไทยอากาศร้อนแล้วแบบเรามีเหงื่อข้างหลัง การที่มีเบาะเย็นเนี่ยช่วยได้ ซึ่งน้อยคันอะผมแทบไม่เคยเห็นเลยใน Macan คันอื่น แต่คันนี้มีนะ แล้วก็ belt นี่อ่ะเอาให้กล้องเห็น อันนี้ belt ก็จะสั่งมาเป็นสีแดงด้วยนะครับ และนอกจากเบาะแดงปุ๊บก็จะมีสั่งปั๊มหัวหมอนมาด้วยทั้งสองหัวหัวนะครับทางคนขับและผู้โดยสาร และพอเรามองขึ้นมาตรงกลาง เราก็จะพบกับเจ้านาฬิกา Sport Chrono นะครับ คันนี้ให้มาด้วย แล้วก็บวกกับ trim ที่เป็นอ่าอันนี้จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ trim ลายคาร์บอนทั้งคันเลยอ่ะทีนี้นอกจากตัวเบาะอ่ะนี่เราก็จะเห็นหลังคาแก้วนะครับ เพราะว่า Macan บางคันที่เป็น base model โดยเฉพาะนะ ก็จะไม่ค่อยชอบมีหลังคาแก้ว คันนี้มีมาให้นะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็น Bose มาตรฐาน แล้วก็อ่ะสิ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยอย่างพวงมาลัยก็จะสั่งมาเป็น multifunction นะครับ ก็คือเป็นมีเพิ่มลดเสียงอะไรได้ แล้วก็แน่นอนว่าตรงนี้ครับก้านก็จะเป็นก้านของ Adaptive Cruise Control แทนที่จะเป็นก้าน Cruise Control ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่อยากให้เดี๋ยวไปดูใน insert แล้วกันอ่ะ ตรงแผงตรงเนี้ยปกติ Macan ตรงเนี้ยมันก็จะแทบไม่มีปุ่มอะไรเลย คือปิดไว้ทั้งหมด แต่คันเนี้ยมาแทบจะครบทุกปุ่มเลยนะ ผมบอกได้เลยเพราะว่าอะอย่างตรงเนี้ยเจ้าภาพ Macan S อะครับเขาจะมีโหมดที่เป็นสปอร์ตและ Sport Plus ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตัว base model หรือ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยจะมีแค่โหมดสปอร์ตจะไม่มี Sport Plus นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปรับโช้คด้วย เพราะด้วยความที่เป็นโช้คถุงลมเป็น Adaptive Suspension นะครับก็คือปรับโช้คได้แบบสปอร์ตหรือแบบธรรมดา แล้วก็ปรับความสูงของรถยนต์ได้ด้วยปรับปรับสูงต่ำซึ่งคันนี้พอปรับสูงสุดอะผมบอกได้เลยว่า ground clearance เนี่ยมันขึ้นสูงมากนะ คือมันลุยได้แบบลุยน้ำท่วมลุยออฟโรดได้ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ แล้วก็นี่พอดูฝั่งนี้คุณก็จะพบกับเจ้าปุ่ม lane keeping ด้วยนะครับ อันนี้คือมีมาให้หมดเลยนะครับ โอเค ก็ผมบอกได้เลยว่าในมุมขับขี่อ่ะคือบางทีอาจถ่ายคลิปผมอาจจะไม่ได้ขับให้ดู แต่ว่าอย่างคันนี้ผมก็เอาไปขับเล่นอยู่ สอง วัน ซึ่งเออความพิเศษของ Macan เนี่ย อันนี้คุณต้องมาสัมผัสเองนะ มันเป็นรถดีเซลที่ขับนอกจากเวลาคุณสตาร์ทนะ สตาร์ทอะรู้ว่าเป็นดีเซล แต่พอเมื่อคุณขับมันแล้วอะคุณไม่รู้เลยว่าคันนี้คือรถดีเซล คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดคนที่ขึ้นมานั่งอะไม่ไม่มีทางรู้เลยว่ารถคันนี้คือดีเซล ซึ่ง Porsche ทำตรงนั้นได้ได้ดีมากอะเพราะว่าผมใช้ดีเซลแบรนด์พรีเมียมมาหลายคันนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก บี เอ็ม หรือ Benz อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรถพวกนั้นอะเวลาเราเหยียบอะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นดีเซล ด้วยเสียงด้วยอะไรก็ตาม แต่ Macan ตัว S ที่เป็นดีเซล เหยียบแล้วไม่รู้สึกเลยครับว่าเป็นดีเซล ไปเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งข้างหลังกันครับ และนี่ก็คือข้างหลังนะครับสำหรับหลายคนที่น่าจะ concern เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่อง Macan ก็คือพื้นที่ด้านหลังนั่นเอง เพราะว่าแจ้งตามตรงรถมันคันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ นี่คือ position ที่เบาะหน้าที่ผมนั่งเมื่อสักครู่ตัวผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็อันนี้คือนั่งด้านหลังก็ผมบอกได้ว่ามันนั่งสบายนั่งได้แหละ แต่มันไม่ได้สบายเท่า Cayenne อะคือด้วยความที่รถมันคันเล็กเนาะแต่ว่านั่งแบบอะไปทางไกลไปต่างจังหวัดอะโอเคเหลือๆไม่ได้ติดอะไรนะครับ ทีนี้ option ด้านหลังที่คันนี้สั่งมาอะอย่างอุณหภูมิตรงนี้ก็จะเป็นแอร์เป็น สาม โซน มันปรับอุณหภูมิได้แต่ปรับความแรงไม่ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมเบาะหลังก็จะเป็นเบาะแดงเหมือนกันทั้งคัน แล้วก็นี่ปั๊มหัวหมอนด้านหลังยังอุตส่าห์สั่งมา คือนับถือใจคน config จริงๆแบบ <laughs> เออปั๊มทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง Macan ก็จะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ตรงนี้เท้าแขนแล้วก็มีที่วางน้ำสองแก้วมาให้นะครับอ่า headroom โอเคยังยังพอมี space เหลืออยู่คืบหนึ่งอันนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าเกิดแต่ถ้าคนสูงนั่งสูงคนสูงสูงอย่างเจ้าเอิร์ธหุ้นส่วนผมเนี่ยถ้ามานั่งหลังก็อาจจะแบบ ตึงๆนิดนึงแหละครับสำหรับภายในของเจ้า Porsche Macan คันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าว่าเฮ้ยรถคันนี้ออปชันที่มันมีเพิ่มขึ้นมาที่มากกว่าคันธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่เราเห็นส่วนใหญ่ผมใช้ว่าส่วนใหญ่ในตลาดละกันนะมีอะไรบ้างแล้วรถคันนี้ปีอะไรไมล์เท่าไหร่แล้วและขายเท่าไหร่ไปเป็นไงกันบ้างครับสำหรับออปชันที่ทะลักล้นของรถคันนี้ ผมบอกได้เลยว่าผมเชื่อว่าคือถ้าเทียบกับรถ Macan generation เดียวกันนะที่เป็น Macan S Diesel นะและออปชันเยอะขนาดนี้นะ มันน้อยคันมากอะในไทย คือผมยังไม่เคยเห็น Macan ไหนที่แบบออปชันมันเต็มล้นขนาดนี้อะถ้าไล่กันดูอีกทีขำๆ พี ดี แอล เอส Plus นะครับ ไฟหน้า แล้วก็ Adaptive Cruise Control Radar บวก Lane Keeping อ่ะหลังคาแก้ว โช้คที่เป็น Air Suspension ล้อ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็เบาะปรับอุ่นเย็น ปรับ สิบแปด way ปั๊มหัวหมอนครบทั้ง สี่ หัว Sport Chrono พวงมาลัย multifunction ก็คือประมาณนั้น คือเอาว่าออปชันมันเยอะมาก แล้วที่ผมอยากเอาคันนี้มาทำคลิปเพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดใครที่โหยหา Porsche ที่เป็นดีเซล Porsche ที่เป็นดีเซล มันไม่มีแล้วหลังจากปี สองพันสิบเก้า เขาไม่ทำแล้ว แล้วก็ที่ออปชันรถทะลักขนาดนี้หาไม่ได้ ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงขายของแล้วสำหรับรถคันนี้ที่ ChampEarth Motors นะครับ Macan S Diesel เป็นปีรถปี สองพันสิบห้า แล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำอะไรอย่างนั้นแน่นอนก่อนเรามีให้ครบนะครับ ก็คือสามารถเอาช่างมาตรวจอะไรมาตรวจก็ได้เลยยินดีมากนะครับ รถคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ร้านเราราคาอยู่ที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับสำหรับ Macan S Diesel พอเสร็จจากการขายเนี่ยจริงๆผมอยากจะบอกคร่าวๆว่ารถคันนี้ท้ายที่สุดมันมันเหมาะกับใคร คือรถคันนี้มันเหมาะกับคนที่ต้องการเก็บ Porsche Macan ที่เป็นดีเซล Generation สุดท้าย ที่มันหายากที่ออปชันมันเยอะขนาดนี้ที่มีไม่กี่คันในไทย แล้วก็รถ Macan เนี่ยผมนิยามว่าโอเคมันเป็นรถ เอส ยู วี ของ Porsche เนาะมันได้แบรนด์ แล้วก็คุณจะได้รถ เอส ยู วี ที่ค่า service เนี่ยมันต่ำกว่า Cayenne ลงมาพอสมควร แล้วก็ดูแลรักษาง่าย ด้วยความที่มันเป็นเครื่องดีเซลมันก็ไม่จุกจิกมากด้วยนะครับ แล้วก็ได้ performance การขับที่แบบมันมัน feel แรงอยู่แล้วอะเพราะเครื่องดีเซลมันให้แรงบิดที่สูงมากในรอบที่ต่ำนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย นั่นก็คือ Macan คันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ และหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้บริการพวกคุณนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ChampEarth Motors นะครับ พวกเราอยู่ที่ถนนเทิดราชันมีสาขาเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อมาทางในช่องทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณมากที่คุณดูกันจนถึงตอนนี้ แล้วก็กราบลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย